Bhūtamaṅgalaṃ vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā.
Jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammā. Naṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ. Vinassantu sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu. Sati sataṃ sahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca.
ถึงเวลาได้มากล่าวบนหนวางว่าอันมาเลี้ยงมาดูเจ้าผีขุนห้วยเนาะ
ขอฟ้า
ขอฟ้าขอฝน ขอหื้อได้ตกต๋ามฤดูกาล เดี๋ยวนี้ลูกหลานบ่ละหีเสียหมอง บ่ละกองเสือกเป่า ก็ได้จัดหาตี้ของตี้เจ้าผีขุนห้วยเนี่ย ตี้ขอหื้อจ้วยปกปักฮักษาหมู่บ้านและเรียกฟ้าเรียกฝนมาต๋ามฤดูกาล
หื้อมาได้ หื้อมาได้ ปอเหมาะปอควร
ปอเหมาะปอควร มาจูบหากเอาละ
บักนี่ครับ บักตัวไหนครับ เลี้ยงแล้ว
ปลาดูมันค่อยได้
บักตัวไหนครับ บักคือตอนเลี้ยงแล้ว หรือว่าตอนไหน
เลี้ยงแล้ว ตำรวจเราอยู่ได้อะ บ่ อยู่บ่ได้ เจ้าตี้หื้อบ่ได้ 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 อยู่อย่างหมดแล้วนะ
กินอิ่มก่อนก้า เดี๋ยวมันกินอิ่มก่อน เขาก็บัก
โอ้ เดี๋ยวขอสูบนี่ก่อน ช่วย ที่บอกนี่นี่
อันนี้เป๋นพิธีเลี้ยงผีขุนห้วยนะครับเนาะ นะ เดี๋ยวนี้ศรัทธาป้อแม่ปี้น้องสี่ซ่าห้าหกเจ็ดหมู่บ้านเนี่ย เปิ้นก็บ่ละหีเสียหมอง บ่ละกองเสียเป่า ประเพณีหมากเก่าเนาะ เจ้นป้อเจ้นแม่ โอ้ กี่สมัยมาบ่ฮู้ เปิ้นก็ขึ้นมาเลี้ยงตลอดนะครับนี่ ครับ เลี้ยงหื้อขอฟ้าขอฝน หื้อตกต๋ามฤดูกาล ครับ มันปี๋นี้มันแล้ง ปี๋ใดบ่แล้งก็ได้เลี้ยงกู้ปี๋ เปิ้นนั้นนะครับ เนี่ย เปิ้นว่าประเพณีเลี้ยงผีขุนห้วย ครับ ครับ
กิจกรรมนี่นะครับ ก็มีความเป๋นมาตั้งแต่อดีตกาลนะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษเฮามาแล้วนะครับ ในก๋านทำกิจกรรมความเจื้อนะครับ ของชุมชนนะครับ ความเจื้อของชุมชนเฮานี่นะ เจื้อว่านะครับ ถ้าเฮามาเลี้ยงผีขุนห้วย ขุนห้วยขุนน้ำนี่นะครับ แล้วก็อ่านธรรมนะครับ ธรรมขอฝนนะครับ ธรรมขอฝน จะทำหื้อบ้านเมืองเฮาร่มเย็นเป๋นสุขนะครับ ฝนฟ้าตกต้องต๋ามฤดูกาลนะครับ ก็ทำหื้อพืชผลทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์นะครับ ครับ ยิ่งขึ้นนะครับ
เฮาจะเลี้ยงประจ๋ำปี๋ได้บ่
ทุกปี๋ครับ ทุกปี๋ เฮาจะมีก๋านเลี้ยงกั๋นทุกปี๋ ปี๋ใดนะครับ ถ้าผู้นำชุมชนเนี่ยบ่มีความเจื้อเรื่องนี้นะครับ จะต้องถูกจาวบ้านนะครับ มาลงโต้ษ ลงโต้ษก็คือเปิ้นจะมาว่า มาว่าทำไมผู้นำบ่หันความสำคัญในเรื่องนี้ เพราะว่าผู้นำมันแต่ละยุคแต่ละสมัยมันมีความเจื้อบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก็ทำหื้อบางคน ผู้นำบางคนเนี่ยบ่มีความเจื้อ อาจจะมองว่ากิจกรรมนี่เป๋นเรื่องธรรมดา หรือว่าเป๋นเรื่องบ่อยากจะเจื้ออย่างนี้นะครับ แต่ก็สุดท้ายจะไปทิ้งกิจกรรมนี้ลงไปบ่ได้ เพราะว่ามีบรรพบุรุษ มีคนรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่น เปิ้นยังสืบสานมาอยู่ว่า หื้อผู้นำเนี่ยไปจัดก๋านตรงเนี้ยนะครับ ในเดือนเนี้ย ในเดือนมิถุนา ในเดือน 9 เนาะ เป๋นความเดือน 9 นะครับ เดือน 9 เนี่ยจะมีฝนมันจะทิ้งช่วงนะครับ ส่วนมากฝนเนี่ยจะมาแวดหน้าแวดหลัง บ่ลงในพื้นที่ของเฮา อันนี้คนเฒ่าคนแก่เปิ้นถือว่า ผู้นำชุมชนเนี่ยบ่จัดทำกิจกรรมสืบจากคนเฒ่าคนแก่มานะครับ ตรงนี้จะทำหื้อผู้นำเนี่ยจะอยู่บ่ได้เลยนะครับ จะอยู่บ่เป๋นเลย จะต้องทำกิจกรรมนี้หื้อได้นะครับ เพราะเป๋นกิจกรรมทางความเจื้อของชุมชนเฮา
สำหรับโครงการวิจัยเรื่องการอนุรักษ์และสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ในกรณีศึกษาประเพณีฟังธรรมขอฝนนะคะ บ้านห้วยไคร้นะคะ ตำบลเวียงเทิง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะศึกษาสภาพของประเพณีที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ประเพณีฟังธรรมขอฝน แล้วก็ดูว่าเราจะมีกระบวนการพัฒนาการฟังธรรมขอฝนยังไงบ้าง แล้วก็ที่สามคือแนวทางในการอนุรักษ์และส่งเสริมประเพณีนี้อะค่ะ ทีนี้ในส่วนของชุมชนห้วยไคร้เนี่ยค่ะ ได้จัดประเพณีฟังธรรมขอฝน ซึ่งในส่วนของฟังธรรมขอฝน เรื่องของประเพณีขอฝนเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีที่ขึ้นบัญชีในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาตินะคะ ในเมื่อปี 2557 นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นประเพณีทางราษฎร์นะคะ ก็คือประเพณีพิรุณศาสตร์ค่ะ ซึ่งประเพณีนี้ได้ไม่มีการสืบต่อนะคะ แต่ว่าในส่วนของประเพณีฟังธรรมขอฝน ซึ่งเป็นประเพณีของท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ในท้องถิ่นของประเทศไทยเนี่ยยังมีการทำอยู่นะคะ ซึ่งมันจะเรียกชื่อต่างๆ กันไปนะคะ เช่น แห่บั้งไฟ จุดบั้งไฟ แห่นางแมวนะคะ หรือว่าเป็นการแห่พระอุปคุตนะคะ แต่ที่นี่ ที่บ้านห้วยไคร้เนี่ย คือเป็นการฟังธรรมขุนห้วยไคร้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นป่าต้นน้ำห้วยไคร้เนี่ย ซึ่งที่นี่ก็จะมีทั้งเรื่องของการเลี้ยงผีขุนน้ำ แล้วก็ควบคู่ไปกับการฟังธรรมขอฝนด้วย ซึ่งการฟังธรรมขอฝนก็เป็นเรื่องของทางพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็พระสงฆ์นะคะ ก็จะสวดคาถาที่เรียกว่าคาถาปลาช่อนนะคะ ซึ่งคาถาปลาช่อนเองเนี่ย ก็จะเหมือนเป็นคาถาที่เกี่ยวกับพระเวสสันดรนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ชาวบ้านนะคะ ได้มีความตระหนัก ชาวบ้านได้รับรู้ว่าเขาจะต้องปกป้องรักษาป่าต้นน้ำขุนห้วยไคร้นะคะ ซึ่งถือว่าการทำพิธีนี้เป็นการขอฝนจากป่า เจ้าป่าเจ้าเขาที่ดูแลรักษาป่าต้นน้ำขุนห้วยไคร้นะคะ ก่อนฤดูการทำนาประมาณเดือนมิถุนา ซึ่งชาวบ้านก็จะทำพิธีนี้เป็นประจำทุกปีนะคะ ซึ่งมันก็จะมีคุณค่าในทางจิตใจของชุมชนนะคะ หลังจากทำพิธีนี้เสร็จเนี่ยนะคะ ชาวบ้านก็จะเชื่อว่ามันก็จะมีฝนตกมาประมาณ 2-3 วันข้างหน้านะคะ นี้ <coughs> ในส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเราก็เห็นถึงพลังของชุมชนนะคะ ในการมีส่วนร่วมที่จะจัดให้เกิดประเพณีนี้ขึ้นมานะคะ